กูเนี่ยไม่ดีมาขอตังค์กูไม่ได้ก็กูไม่ดีทั้งที่กูไม่มีให้ไม่รู้กูจะมาจากไหนเมื่อวานเนี่ยกูนอนอยู่ดีๆมันก็มาปลุกมาขอตังค์กูตื่นขึ้นมาผมอยากทำนั้นครับพอกูมานั่งปุ๊บเออเอาให้ไปแสนหนึ่งเอาสักพักคนนั่งอยู่ข้างหลังมาผมอยากไปเทพื้นโรงเรียนให้เด็กเอาอีกแล้วทุกวันนี้มันเป็นมีแต่ความทุกข์มีแต่ความขาดแคลนอยากทำเพื่อเด็กมึงอยากทำเพื่อเด็กมึงก็ขายที่ขายบ้านมึงทำสิกูว่ามึงไม่อยากทำเพื่อเด็กหรอกมึงไม่อยากทำเพื่อคนอื่นหรอกมึงดูดีๆกูว่ามึงไปทำทำไมในเมื่อมึงไม่มีอะไรจะทำทำทำไมอ่ะเงินตัวเองไม่มีมึงทำทำไมเงินในกระเป๋าไม่มีอ่ะถ้าเงินไม่มีมึงไปทำทำไมไปหาพระป่าอย่างเงี้ยเหรอไปหากฐินเนี่ยเหรอพระเดือดร้อนโยมก็ไปทั่วอยู่เฉยๆไม่เป็นไงไม่มีก็ไม่ทำถ้าทำแล้วก็ต้องเสียสละเหมือนหลวงตาเนี่ยเอากูเป็นตัวอย่างนะกูยอมเป็นหนี้ทุกวันนี้รับผิดชอบเลยทำอะไรลงไปกูยอมเป็นหนี้